จะให้พ่อทำยังไง เลือกหนึ่งในสามคนพี่น้องไปติดคุกงั้นเหรอ
ถ้าคุณอยากติดคุกก็ไปบอกพวกเขาตอนนี้เลยไปสิ
นิดที่รักฟังฉันพูดก่อนใครบอกว่าอยากติดคุกแล้ว
ที่รักคะถ้ามัวแต่นิ่งเฉยเท่ากับว่าอยากไปติดคุกจริงๆนะ
ไม่มีใครอยากติดคุกหรอกนะ ฉันไม่อยากพี่ใหญ่พี่รองก็ไม่อยาก
ป่านนี้น้องชายคุณคงหาทางรอดรับรองว่าคุณเสียใจทีหลังแน่
เธอจะให้ฉันชี้หน้าโจแล้วพูดว่านายไปติดคุกไปแบบนี้เหรอ
คุณพูดเองนี่นาพี่รองเป็น CEO ก็ต้องให้เขารับผิดชอบสิ
ฉันพูดไม่ออกหรอก
คุณเป็นผู้ชายคุณจะทิ้งลูกกับเมียเลยใช่ไหม
ต่อให้ฉันบอกให้เขารับผิด เขาก็ไม่ยอมหรอก
เพื่อคุณเพื่อลูกแล้ว ฉันคุยกับซ้อใหญ่ไว้แล้วค่ะ พี่ใหญ่ก็จะให้โจรับผิดเหมือนกัน
เธอคุยกับซ้อใหญ่ไว้เหรอ ที่รัก แต่เธอทำแบบนี้คุณพ่อจะโกรธหรือเปล่า
คุณเป็นลูกชายคนโตคุณพ่อต้องปกป้องคุณอยู่แล้วเพื่อฉันกับลูกสาวสองคนคุณต้องทำให้ได้คนเป็นแม่รักลูกคนเล็กที่สุดแม่ต้องเข้าข้างคุณแน่เพื่อฉันแล้วคุณต้องทำให้ได้
คุณพ่อ
คุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้น ผมจะขอรับผิดชอบคนเดียว
โจนายพูดจริงเหรอ
นั่นสิ แกต้องคิดดีๆนะ
ผมคิดดีแล้วครับ ในคดีนี้ มีลายเซ็นของผมทุกแผ่น ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ผมก็อนุมัติให้กับบริษัทของเมียน้อยเซี่ยงซือเหนียน ไวน์แดงล็อตนั้นผมก็ซื้อมาจากหลีเซ่าเอิน เรื่องทั้งหมดเกี่ยวข้องกับผมโดยตรง ที่สำคัญ พี่ใหญ่มีลูกสาวสองคน เย่าถังกำลังจะเป็นพ่อ เห็นแก่พี่กับน้อง ผมว่าผมรับคนเดียวดีกว่า
พี่รอง ฉันกับลั่วอีและลูก จะไม่ลืมความดีของพี่เลย
นี่ โจ ลำบากเลยนะ
ความจริงผมก็มีครอบครัว เพื่อแซมมี่แล้ว เพราะอยากให้เธอมีความมั่นคงมากขึ้นหน่อย
เย่าจู อยากให้ชดเชยยังไงพูดมาเลย
ผมหวังว่า ทั้งพี่ใหญ่กับเย่าถังแบ่งหุ้นตระกูลมา โอนหุ้น 1% มาให้กับผม
คือ
สมเหตุสมผล นี่ ในเมื่อทุกคนไม่ว่าอะไรตกลงตามนี้เลย เจ้าฉือ ไปปรึกษาทนายทางเลยก็แล้วกัน ทำยังไงดีที่จะให้เย่าจูรับผิดทั้งหมด
รู้แล้วค่ะคุณพ่อ
เฮ้ย
被埋下的舊情，被遺下的劇情，命途在手。為誰莫失博望，但回望的後來是。